ถ้าคุณอยากให้บริษัทมีชื่อเสียง อยากให้ธุรกิจของคุณมีชื่อเสียง อยากให้มีภาพลักษณ์ที่ดี อยากให้มีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไปอีกยาวนาน เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าของคุณเข้ามา เพื่อที่จะเสริมกิจการของคุณให้รุ่งเรืองนะคะ ให้คุณจัดฮวงจุ้ยในทิศนี้นะคะ ทิศใต้ค่ะ ทิศใต้คือพลังของธาตุไฟ ทิศใต้ถ้าเปรียบกับช่วงเวลาของวัน ก็คือพระอาทิตย์ตอนเที่ยงตรง เป็นพระอาทิตย์ที่ขึ้นไปสูงสุดของวันนะคะ หรือถ้าเปรียบกับต้นไม้ ก็คือต้นไม้ที่กำลังออกดอก ชูกีบ ออกสีสันที่สวยงามนะคะ ส่งกลิ่นหอมหวนยั่วยวนแมลงเข้ามานะคะ ทิศนี้ไปจัดดีๆนะคะ อย่าปล่อยให้มืดรกนะคะ ทิศนี้เสริมวัสดุเสริมทิศนะคะ ด้วยสีแดง สีชมพู สีม่วงนะคะ เสริมให้ได้หนึ่งในสามส่วนของทิศนั้นนะคะ จะช่วยส่งเสริมให้มีชื่อเสียงที่โดดเด่น ให้มีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น แม้มีการแข่งขันสูงก็ตาม ชื่อบริษัทของคุณจะโดดเด่นที่สุดในสังคมนะคะ หากคุณชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องครูรัญญาไว้นะคะ และหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยในบริษัทนะคะ ให้ใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วครูรัญญาจะมาทำคลิปตอบคำถามให้คุณค่ะ สวัสดีค่ะ